มีอะไรข้างในมีอะไรลูก
เออ น่าจะเป็นหัวใจ
น่าจะเป็นหัวใจตรงไหนที่มันเหมือนหัวใจ สวัสดีค่ะ วันนี้จิมมี่มาอยู่ที่ Fairy Sweet Village พัทยา บ้านขนมหวานนี่มันก็จะมีขนม น่ารักน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิง เอาจิมมี่ไปไหนอะ จิมมี่อยู่ในที่ไหนเนี่ย อันนี้จิมมี่อยู่ในขนมอะไรอะสตรอเบอรี่หรอ ใช่ไหมใช่สตรอเบอรี่ปะ มันคือขนมอะไร
ขนมพริกสตรอเบอรี่
เค้กสตรอเบอรี่โอเค นี่นะคะน้องๆเราเข้ามาอยู่ข้างในบ้านขนมเค้กอันนี้ข้างในมีอะไรอะลูก
มีข้างในมีสี
มันเป็นสีของขนมเค้ก มันเป็นเรนโบว์
มีเราออกแล้ว
เราออกแล้วไป เราไปไหนต่อเราไปหลังไหนต่อ หลังนู้นไป หลังนี้มีอะไรจิมมี่เข้าไปดูสิ
เอง
ทางนี้เข้าทางไหน หลังนี้มีอะไร หลังนี้มีอะไรบ้าง
นี่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ใช่ค่ะหลังนี้จะเป็นเค้กสตรอเบอรี่
ยำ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 
กินเหรอจะกินเหรอ กินสตรอเบอรี่เลยงำงำงำ
ยำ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 
งำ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 
อย่างนี้
หลังนี้
อย่างนี้
เอ้ยจิมมี่เข้าไปข้างในเปล่าอ๋อจิมมี่เข้าไปแล้วนี่อันนี้เมื่อกี้เราเข้าไป เป็นเค้กสตรอเบอรี่
อย่างนี้มา
ทางนี้เหรออันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้เป็นป๊อกกี้
คืออะไรอ่ะ
เอ้ยอันนี้เป็นขนมอะไรเป็นโดนัทกับอะไรอะลูก
มาแล้ว ข้างในมีอะไร
มันเป็นคาราเมลไป ดูข้างในมีอะไร ข้างใน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีอะไรข้างในมีอะไรลูก
น่าจะเป็นหัวใจ
น่าจะเป็นหัวใจตรงไหนที่มันเหมือนหัวใจ น่าจะเป็นหัวใจอะไรวะมันไม่มีหัวใจนี่ไปดูต่อไปไปหลังนี้จิมี่
อันนี้มีอะไรอ่ะ
มีอะไรไปดูดิ
เนี่ยมาดูห้องกับจิมมี่สิ
ข้างในเป็นอะไรข้างในหลังนี้
อันนี้
ไม่มีอะไรเลย
มี เนี่ยอันนี้เป็นอันนี้
อันนี้เป็นอันนี้คืออันนี้คืออะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตหลังนี้เป็นช็อกโกแลต ต่อไป เฮ้ยหลังนี้เป็นอะไรอันนี้จะเป็นคุกกี้
เอาไปคุกกี้อ่ะ
ใช่ป่ะใช่คุกกี้ป่ะไม่ใช่อ่ะ มันเป็นเหมือนขนมปัง เข้าไปข้างใน ฝั่งนี้เป็นอะไร
ฝั่งนี้ ขนม
ขนมปังใช่ บ้านหลังนี้เป็นขนมปังช็อกโกแลตเป็นแท่งป๊อกกี้ นี่นะคะ นี่ น่ารัก
อันนี้ด้วย
Fairy Village ฮะ
ด้วยทางนี้อยากนั่ง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูก
ยังไม่อยากนั่งม้าหมุน
ไปไหมไปนั่งม้าหมุน
จะนั่งม้าหมุนอ่ะ
ไปนั่งม้าหมุน ไปนั่งม้าหมุน นี่ข้างในเป็นม้าหมุน นี่ตอนนี้จิมมี่ไปเล่นน้ำหมุนค่ะ จิมมี่ขึ้นม้าหมุนบ๊ายบาย อยากเล่นม้าหมุน อยากเล่นม้าหมุน นี่สนุกไหมนะหน้าตาดูสนุกอยู่นะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกรอบมาอีกรอบ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บึนบึนบึน บ๊ายบาย เฮ้ยจิมมี่เล่นคนเดียวได้แล้วอ่ะ ไม่ต้องให้มามายืนแล้ว แล้วเมื่อตอนแรกมามาจะไปยืนจิมมี่บอกว่าไม่ไม่ไม่ จิมมี่สนุกปะจะเอาอีกเหรอลูกนี่อันนี้เมื่อกี้จิมมี่บอกว่าจะเอาอีกหนึ่งรอบมามาไม่ซื้อตั๋วมาให้ รอก่อนจิมมี่รอให้เขาเล่นเสร็จก่อนนะแล้วก็ไป หมดแล้วจิมมี่หมดรอบแล้ว ถึงแล้วค่ะมาถึงแล้ว <laughs> มาจิมมี่ไปดูทางนู้นกัน ได้ไหมได้โอเคสนุกไหมลูก
อันนี้เป็นอะไร
ไหนอันไหนไปดูดิ นี่ คัพเค้กไออันนี้น่ารัก ได้แล้วของว่าง
อันนี้คือ
เสาวรสอันนี้ของจิมมี่นะคะบราวนี่ แค่แดง
มันเหรอ
อันนี้เปรี้ยวมากเลยอ่ะจิมมี่
ค่ะเปรี้ยวมากเลย
เปรี้ยวมากเลยจิมมี่ลองปะ ไม่เอาเหรอ
เอาเปรี้ยว อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจิมมี่ด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.